เมื่อสาวๆอาบน้ำจะทำให้ห้องน้ำดูเหมือนวังนางฟ้าที่เต็มไปด้วยฟองสบู่ ฉันมีเครื่องมือมหัศจรรย์นี้อยู่ที่บ้านดังนั้นฉันจึงได้ผลลัพธ์2เท่าโดยใช้ความพยายามเพียงครึ่งเดียว แถบมีดโกนยาวเป็นพิเศษ ห้องน้ำของฉันต้องการสัมผัสเพียง3หรือ4ครั้งเท่านั้น ฉันโกนโฟมในห้องออกหมดแล้ว สิ่งสำคัญคือไม่ทิ้งคราบน้ำ สะอาดและรวดเร็ว ฉันรีบเปลี่ยนรุ่นเก่าที่ฉันใช้ที่บ้านอย่างรวดเร็ว มาดูห้องนอนของฉันอีกครั้ง ดูสะอาดมาก มาเลยให้ฉันทำเคล็ดลับมายากลสำหรับคุณ ดูผมเส้นนี้สิเชื่อไหมว่าฉันสูญเสียมันไปหมดแล้ว หลังจากโกนหนวดฉันก็ตะลึง พื้นไม้ในบ้านของฉันมีคราบน้ำเยอะและสกปรกมากเวลาแขวนเสื้อผ้า ฉันมักจะใช้มันในการโกนเรียกว่าการโกนอย่างละเอียด ดูสิน้ำหลังจากการขูดกลายเป็นน้ำเสียไปแล้ว โกนเสร็จไม่ต้องถูพื้นด้วยซ้ำ ดูพื้นหลังขูดแล้วสะอาดมาก ผมรักมัน